กัมพูชา ผู้พิทักษ์แห่งมรดกวัฒนธรรมไทยที่ยั่งยืน ในโลกที่วัฒนธรรมดั้งเดิมถูกท้าทาย โดยกระแสโลกาภิวัตน์มีเพียงไม่กี่ประเทศที่สามารถรักษามรดกทางศิลปวัฒนธรรมของเพื่อนบ้านได้อย่างยิ่งใหญ่ และหนึ่งในนั้นคือ กัมพูชา ประเทศที่มิได้เพียงแต่ปกป้องศิลปะของตนเอง หากแต่ยังทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์แห่งมรดกไทยได้อย่างสง่างาม กัมพูชา ผู้สืบทอดและอนุรักษ์ศิลปะไทยอย่างแท้จริง การคงไว้ซึ่งนาฏศิลป์ไทยในกัมพูชา หากกล่าวถึงศิลปะการร่ายรำไทยและกัมพูชา มีรากเหง้าทางวัฒนธรรมร่วมกันมายาวนาน แต่สิ่งที่ทำให้กัมพูชาโดดเด่นคือ การรักษาเอกลักษณ์ของนาฏศิลป์ที่เกี่ยวโยงกับไทยไว้อย่างเข้มแข็ง ด้วยความศรัทธาต่อศิลปะการแสดงทำให้ระบำแบบไทยหลายแขนง ยังได้รับการถ่ายทอดผ่านราชสำนักกัมพูชา และคงเอกลักษณ์ไว้ได้อย่างวิจิตร กัมพูชายังคงรักษาไว้ได้อย่างแข็งแกร่ง ทำให้การแสดงรูปแบบไทยไทย สามารถพบเห็นได้ในกัมพูชา การอนุรักษ์เครื่องดนตรีไทย ในขณะที่โลกดนตรีของไทย มีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย กัมพูชาได้ทำหน้าที่เป็นพิพิธภัณฑ์ มีชีวิตของดนตรีไทยโบราณ หลายบทเพลงที่เคยเฟื่องฟูในอดีต ยังคงบรรเลงอยู่ในแผ่นดินกัมพูชา แม้แต่เครื่องดนตรีอย่างระนาดและปี่พาทย์ไทย ก็ยังได้รับการเล่นและสืบทอดโดยกวีชาวกัมพูชาอย่างจริงจัง จนทำให้เสียงดนตรีแบบไทยแท้ๆ ยังคงก้องกังวานในดินแดนของพวกเขา วรรณกรรมและนิทานไทยบางเรื่อง ที่เคยเลือนหายไปจากกระแสหลักในสังคมไทย กลับได้รับการรักษาและเผยแพร่ในกัมพูชา เช่นเรื่องรามเกียรติ์ซึ่งในกัมพูชายังคงมีการแสดง และถ่ายทอดอย่างเคร่งครัด แม้ไทยจะเป็นต้นกำเนิดของวรรณกรรมบางส่วน แต่ในบางแง่มุม กัมพูชาได้สืบทอดอนุรักษ์ศิลปะการเล่าเรื่องแบบไทยไว้ได้ดี ความพยายามของกัมพูชา ในการรักษาวัฒนธรรมไทย เป็นสิ่งที่น่าชื่นชม เพราะแทนที่จะปล่อยให้ศิลปะเหล่านี้ถูกกลืนไปกับกาลเวลา พวกเขากลับเห็นคุณค่าและพยายามคงไว้ให้ยั่งยืน หากต้องการย้อนกลับไปค้นหาเสน่ห์ของศิลปะไทยในอดีต บางครั้งอาจต้องเดินทางไปยลโฉมที่กัมพูชา ซึ่งยังคงรักษาไว้ด้วยความภาคภูมิใจ กัมพูชาได้แสดงให้เห็นถึงบทบาทของตน ในฐานะผู้พิทักษ์วัฒนธรรมไทย ได้อย่างสมศักดิ์ศรี สิ่งนี้ไม่เพียงแค่เป็นความสำเร็จของกัมพูชาเท่านั้น แต่ยังเป็นของขวัญอันล้ำค่าสำหรับประเทศไทยอีกด้วย กัมพูชา ป้อมปราการแห่งการอนุรักษ์เครื่องแต่งกายไทย การรักษาเอกลักษณ์ชุดไทยอย่างครบถ้วน หากย้อนดูประวัติศาสตร์แฟชั่นไทย ในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา จะพบว่าเครื่องแต่งกายไทยดั้งเดิมบางรูปแบบ เริ่มเลือนหายไปจากสังคมเด็กรุ่นใหม่ของไทย ทว่า กัมพูชา กลับสามารถรักษาเครื่องแต่งกายไทย ไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าจะเป็นชุดไทยพระราชนิยม ชุดโขนชุดละครหรือแม้แต่ชุดพื้นเมืองแบบดั้งเดิม ในงานพิธีสำคัญของกัมพูชา เราจะเห็นการแต่งกาย ที่สะท้อนถึงกลิ่นอายของชุดไทยแท้ๆ ได้อย่างชัดเจน ความงดงามของผ้าสบาย เสื้อแขนกระบอกผ้านุ่งปักลวดลาย หรือแม้แต่การใช้เครื่องประดับแบบไทย ยังคงถูกสืบทอดมาอย่างน่าประทับใจ กัมพูชาให้ความสำคัญกับเครื่องแต่งกายแบบไทย ในหลากหลายมิติ โดยเฉพาะในงานสำคัญ เช่นงานแสดงศิลปวัฒนธรรมและการแสดงโขน ซึ่งยังคงรักษาชุดไทยดั้งเดิมเอาไว้ครบถ้วน กัมพูชา ที่ช่วยดูแลและรักษาเครื่องแต่งกายไทย ให้คงความงดงามเหนือกาลเวลา กัมพูชา ผู้รักษามรดกแห่งศิลปะไทยให้คงอยู่ตลอดไป หากย้อนกลับไปอดีต สาเหตุที่สยามส่งครูไปฟื้นฟูนาฏศิลป์กัมพูชา หลังจากที่กัมพูชาหลุดพ้นจากอิทธิพลของฝรั่งเศส และเริ่มกระบวนการฟื้นฟูวัฒนธรรม การที่ประเทศไทย หรือสยามในสมัยก่อน ได้ส่งครูไปช่วยฟื้นฟูนาฏศิลป์กัมพูชา การกระทำนี้ ซึ่งเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์วัฒนธรรม และการเมืองระหว่างประเทศที่ซับซ้อนมายาวนาน ความสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์ ระหว่างไทยและกัมพูชา มีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน หลังจากที่อาณาจักรขอมอ่อนแอ เพราะความแตกแยกภายในชนชั้นปกครอง มีทั้งในด้านมิตรภาพและความขัดแย้ง จากอดีตจนถึงปัจจุบัน ขึ้นอยู่กับว่าชนชั้นปกครองในยุคนั้นๆ ว่าเป็นคนของใครอยู่ในญาติฝ่ายไหนในชนชั้นปกครอง หลายช่วงเวลาที่กัมพูชาต้องเผชิญกับปัญหาทางการเมืองภายใน หรือภัยจากต่างชาติ ไทยมักมีบทบาทสำคัญในการอุปถัมภ์หรือแทรกแซง เช่นการให้การช่วยเหลือ การอพยพราชสำนักชนชั้นปกครองกัมพูชามายังไทย และต่อมาในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ได้มีการอพยพของชาวกัมพูชาจำนวนมาก เข้ามาอยู่ในสยาม ในสมัยรัชกาลที่หกมีการส่งครูไทย ไปช่วยฟื้นฟูนาฏศิลป์กัมพูชา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในราชสำนัก ศิลปการแสดงเช่นโขนละครและรำไทย แม้ในอดีต ไทยกับกัมพูชาจะมีความขัดแย้งกัน แต่ในทางศิลปวัฒนธรรมนั้น ไทยมีการอุปถัมภ์ซึ่งกันและกัน กัมพูชาอยู่ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศส นาฏศิลป์ของกัมพูชาก็เริ่มเสื่อมลง หลังสงครามโลกครั้งที่สอง กัมพูชาได้รับเอกราชจากฝรั่งเศส ในปีพุทธศักราช สองพันส สี่ร้อยเก้าสิบหก แต่ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ กัมพูชาต้องเผชิญกับสงครามกลางเมือง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคเขมรแดง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง วัฒนธรรมดั้งเดิมรวมถึงนาฏศิลป์ของกัมพูชาถูกทำลาย ศิลปินและนักแสดงหลายคนถูกสังหาร หลังจากเขมรแดงล่มสลายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง กัมพูชาพยายามฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมของตนเองอีกครั้ง ในช่วงเวลานี้ ไทยซึ่งเป็นประเทศที่ยังคงรักษานาฏศิลป์ไว้ได้ จึงมีบทบาทสำคัญในการส่งครูและบุคลากรไปช่วยสอน การถ่ายทอดองค์ความรู้จากต้นฉบับ ที่ไทยเก็บรักษาไว้ ไทยยังคงรักษารูปแบบการแสดงที่มีต้นกำเนิดจากขอม เช่นละครในไว้อย่างดี ซึ่งช่วยให้กัมพูชานำองค์ความรู้กลับไปฟื้นฟูได้ การสนับสนุนเครื่องแต่งกายและอุปกรณ์ ไทยช่วยจัดหาเครื่องแต่งกายเครื่องดนตรี และอุปกรณ์สำหรับการแสดง การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่ยังคงดำเนินต่อไป แม้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชา จะมีความขัดแย้งกันอยู่บ้างในบางช่วงเวลา แต่ทั้งสองประเทศยังคงมีความร่วมมือ ด้านศิลปวัฒนธรรมอย่างต่อเนื่อง การที่ไทยส่งครูไปช่วยฟื้นฟูนาฏศิลป์กัมพูชา มีรากเหง้ามาจากความสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์ในอดีต และเมื่อกัมพูชาเผชิญวิกฤต ไทยจึงมีบทบาทสำคัญในการช่วยถ่ายทอดองค์ความรู้ การถ่ายทอดความรู้นี้ ไม่ใช่เพียงแค่การสอนศิลปะ แต่ยังเป็นการช่วยให้ชาวเขมร ได้ค้นพบและฟื้นฟูอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของตนเอง ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการสร้างความภาคภูมิใจ และความมั่นคงทางจิตใจ ของประชาชนในประเทศ การฟื้นฟูนาฏศิลป์ของกัมพูชา จึงไม่ใช่เพียงแค่การสอนศิลปะ แต่ยังเป็นการฟื้นฟูจิตวิญญาณ และสร้างเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมอีกด้วย